มีคุณพ่อท่านหนึ่งนะคะ พาลูกสาวอายุ 17 ค่ะ มาร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายไหมต้องรอด บอกว่าลูกสาวเนี่ยนะ ถูกรองสารวัตรโรงพักแห่งหนึ่งที่ชลบุรีพาไปข่มขืนในป้อมตำรวจเลยค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะ มีการพาผู้เสียหายเนี่ยไปชี้จุดก่อเหตุด้วย
ครับ
แต่เดี๋ยวไปฟังน้องผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณพ่อเนี่ยป่วยติดเตียง ทางญาติๆก็เลยพากลับไปรักษาที่บ้านที่ภาคใต้ ตัวน้องเองเนี่ยต้องอยู่ที่บ้านในพื้นที่ชลบุรีตามลำพัง ทีนี้เนี่ยเหมือนกับมีคนมาวนเวียนแถวบ้านนะคะ น้องก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.บ้านบึงค่ะ ก็ทางโรงพักนะคะ มีการให้เบอร์สายตรวจมานะคะ น้องก็โทรไปบอกพี่คะมันมาอีกแล้วค่ะ ช่วยมาดูหน่อยตำรวจนายนี้ก็มาที่บ้าน แล้วหลังจากนั้นเหมือนมีการขอแลกไลน์กัน ประหนึ่งว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ยไลน์ไปบอกพี่นะ เดี๋ยวพี่จะได้เข้ามาดูให้ แล้วก็ติดต่อพูดคุยกันมาโดยตลอด คอยแวะเวียนเข้ามาดูแลด้วย เพราะว่าน้องอยู่บ้านคนเดียว น้องบอกว่าก็ไว้ใจเหมือนเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่มาดูแลความปลอดภัยให้ ทีนี้ช่วงเดือนเมษาค่ะ มีอยู่วันหนึ่งประมาณเที่ยงคืนคุณผู้ชม รองสารวัตรนายนี้ชวนน้องออกไปกินข้าวตามปกติ พอกินเสร็จบอกว่าน้องเดี๋ยวพี่ขอกลับไปธุระที่ป้อมตำรวจแป๊บหนึ่งนะ
อืม
ตัวเองก็คิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกเพราะรู้จักกันมาก็สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ปรากฏพาน้องไปด้วย พาเข้าไปในป้อมค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ลวนลามบังคับข่มขืนนะคะ ซึ่งหลังจากที่ถูกลวนลามแล้ว น้องบอกว่าถูกขู่ฆ่า
หืม
แถมตำรวจนายนี้บอกว่าในอดีตอ่ะเคยเผานั่งยางผู้ต้องหาในคดียาเสพติดมาแล้วนะ โอ้โห เด็ก 17 ยิ่งกลัวสิคะ
อืม
ฮะ
ปรากฏว่าหลังจากที่มาร้องกับเพจสายไหมต้องรอดนะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะทางเพจนะคะ พาผู้เสียหายไปแจ้งความที่โรงพักสภ.บ้านบึง เพื่อที่จะเอาผิดกับตำรวจนายนี้ ซึ่งได้รับการดูแลช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี แล้วก็พม.จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งหลังจากสอบปากคำก็พาไปชี้จุดที่เกิดเหตุด้วย อยู่ที่ป้อมตำรวจหนองแกค่ะ เพื่อที่จะยืนยันข้อเท็จจริงอีกครั้ง ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีให้ข้อมูลว่าตั้งแต่วันแรกที่ทราบเรื่องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทางวินัยด้วยนะคะ จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ท่านบอกว่าตอนนี้ขอให้คนในสังคม รวมถึงคนในโซเชียลใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งตัดสินว่าใครถูกใครผิด เดี๋ยวเมื่อความจริงมันกระจ่าง ถ้าตำรวจผิดจะเอาผิดให้ถึงที่สุด
แต่น้อง17 ยังไงก็
ครับ เยาวชนอยู่
เยาวชนอยู่อ่ะไม่ถึง18อ่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ